เติมเกม อาร์ วี หน่อยค่ะ ได้ค่ะ บัญชีเดิมนะคะ นี่ค่ะ ยู ไอ ดี สวัสดีเจอวันนี้มาอยู่กับช่องแนคกี้ขยี้ใจอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ฉันเติมปองมาสุ่มรอเรียวโดยเฉพาะเลย ไม่ใช่สุ่มหรอก ซื้อรอเรียวโดยเฉพาะ แค่ประมาณ แปดสิบเก้า บาท โอ้ยเอานี่อะไรคะเนี่ย เออ อ้าวอ๋อ เวลสามแล้วแต่ไม่เป็นไรฉันไม่แคร์เรื่องนั้น ฉัน อะไรเนี่ย เอาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้แต่ฉันหากิจกรรมนั้นก่อนกิจกรรมโอ้นี่ไงสเกฉันอยากได้ skin ลอเรียวอะไรก็ได้นะคะ แต่ที่ฉันอยากได้ที่สุดก็คือรอเรียวคริสต์มาสรอเรียวคริสต์มาสโอ้ยไม่ได้อะเกลไม่ออก เอาใหม่ฮึบแก คือมันใช้ร้อยสองปองนะลอเรียวคริสต์มาสอ่ะ มันไม่ออกแน่ โอ้ไม่ได้แล้ว ไม่เอาแล้วคิดว้ายเฮ้ยว้ายโอ้โห เอาเลยค่ะ โอ้ยได้ลอเรียวแล้วเฮ้ย
อ้าว
จริง อ้าว ไม่ อ๋อ ไม่อยู่ในกล่องจดหมายเหรอ อ้าว อ้าว เดี๋ยว อย่าบอกนะ ส่งให้เป็นแบบเป็นตัวละครเลยแบบไม่ต้องเปิดอ่ะ อ้าว อ้าว ไม่ใช่ ทุกคนเดี๋ยวฉันให้ดูการหาของของฉันผ่านไปสามที จี เอ็ม ก็ใจดีเอามาให้นะคะ โอ้โห เปิดหาตั้งนาน จี เอ็ม ยังไม่เอามาให้นี่เอง โห ทำไมมัน slow แบบนี้ฮะ เดี๋ยว โอ้ อุ้ยได้แล้ว โอ้โห skin แรกของลอเรียลของปี โอ้โห ตั้งแต่เล่นมาเล่นแต่ skin ไทย โอ้โห ได้เพิ่มแล้วนะคะ skin ลอเรียล อุ๊ย แต่ฉันฉันอยากได้ skin นี้มากกว่านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า